ยังไงพี่ถูกใจไหม
ถูกใจมากค่ะ จริงๆต้องถามเขาเพราะว่าเป็นความฝันของเขาค่ะตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ตั้งแต่รถคันแรกเขาอยากได้กระบะ จริงๆจองกระบะรถคันแรกให้เขา แล้วมาเปลี่ยนใจภายหลังว่าขอเป็นรถเก๋งเพราะว่าเรามีลูกเล็กเผื่อขับรับส่งเขาแล้วใช้ชีวิตในกรุงเทพเราเปลี่ยนโดยที่ไม่แจ้งเขาด้วย
ยาก
มันเหมือนสร้างความผิดหวังให้เขารอบหนึ่งแล้วพอรอบสอง เขาก็อยากได้รถ พอรถคันนั้นหมดเขาก็อยากได้กระบะ เราก็อยากได้บ้าน ลูกโตขึ้น อันนี้เหมือนเซอร์ไพรส์
อันนี้
เขาไม่รู้เลย จนวันที่พาเขาไปดูรถ
พี่อย่าน้ำตาไหลผมจะร้องตามพี่
<laughs>
เหมือนเวลาเรากลับต่างจังหวัดเนาะเราอยู่ต่างจังหวัดกลับต่างจังหวัดแล้วเขาก็จะบอกว่า เวลารถคันใหญ่ๆผ่านเขาก็จะบอกว่าอยากให้เขาได้มีนะอยากให้เขาได้มีนะ อะไรอย่างเงี้ยบอกสักวันหนึ่งเดี๋ยวก็มี มันเหมือนมันเป็นโชคเนาะคุณแอลเนาะ เหมือนเป็นโชคจริงๆกับคันนี้ เพราะว่าก็คือดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆจนมาเจอคลิปคุณบอยก็ดูเรื่อยๆคือดูมาหลายเต็นท์แต่คุณบอยเป็นเต็นท์ที่ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจน
ขอบคุณครับ
เนาะ
ขอบคุณมากเลย
ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ มันดูแล้วมีความจริงใจอะจริงใจกับลูกค้า
เหมือนกัน
ก็ตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆตามแต่เราไม่สะดวกที่จะไปโพสต์ไปถามในนั้นเนาะเพราะว่าหนึ่งก็ความพร้อมความอะไรด้วย
ทำงาน
อย่างที่บอกคุณบอยว่า ส่วนใหญ่แล้วจะไปดูตอนถึงบ้านแล้ว ก็เหมือนไปย้อนดูตอนปลายคลิปแล้วก็ไปย้อนดู รอบหลัง ก็มาเจอคันเนี้ยอ่ะอาทิตย์นี้ก็ยังอยู่พ่อยังอยู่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 จนสุดท้ายเราไปดูรถไหม
เลยพาเขาไปดู
ไม่รู้นะที่ไปวันนั้นไม่รู้เลยคือเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเลย แต่เราอยากได้มานานแล้วฟอร์ดนะแต่ตรงนี้ก็ยัง
เลย
ตอนนี้ยาวตอนนี้ยาว
ไม่รู้เลยที่เขาเปลี่ยนนะที่แรกผมว่าจะ
เขาอยากได้แหละ
เอามาแล้วจะไปแต่งทีหลัง
ครับ
ไม่รู้ว่าทางร้านของ
นี่
บอย
ไงแอบเติมพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนทั้งสองคนโอ้ผมดีใจกับพี่ด้วย
จะทำให้ครับ ครับ ครับ
เห็นน้ำตาไหลจริงๆเนี่ยน้ำตาคลอเลยอ่ะ พี่พูดเนี่ยจริงๆเลยโอ้พ
เขาก็จะเคยพูดว่า
ี่เป็นผู้ชายที่แบบเสียสละมากนะพี่เป็นไอดอลผมเลยจริงๆคราวนี้ต่อไปนี้นะพี่ไม่ต้องไปดูเขาแล้วขับให้เขาดูบ้างบอยขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำเลยได้ไหม
ครับครับ
นะพี่ขอบคุณมากมาหน้ารถกันเลยพี่มาสองคนเลยหนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับพี่
ครับ
ขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากนะพี่คราวนี้ก็ได้
ขอให้เต็นท์ของคุณบอยเฮงๆปังๆขายได้เดือนละเป็น10เป็นร้อยคันเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับสาธุมันเป็นของพี่อ่ะมันเป็นของพี่จริงๆมันรอพี่อ่ะขอให้เขา
อ๋อครับ ใช่
มอบความสุขให้พี่กับครอบครัวเยอะๆนี่คือเนื้อคู่ตามหากันมาเป็น10 กว่าปีแล้วเนี่ยได้ไหมพี่10
ใช่
กว่าปีได้ไหม
ใช่ครับ 10 กว่า
10 กว่าปี 10 กว่าปี
เจ้าของเก่าเขาดูแลมาให้ช่วงหนึ่งแล้วนะตอนนี้ถึงตัวเจ้าของตัวจริงแล้วที่จะต้องดูแลต่อไป
ปีได้ พวกนี้เตรียมไว้ใส่กระบะอย่างเดียวเลย
เตรียมไว้กี่ปีแล้วพี่
เป็น10 ปีแล้ว
ดูเลยพี่ อันนี้พี่เขาเตรียมไว้เป็น10 ปีแล้วเพื่อจะใส่กระบะรถเขานะ โอ้สุดยอดเลยพี่
จริงค่ะถ้าใครรู้ story เขาเนี่ยจะเพื่อให้
น้ำตาคลอเลยอะตอนที่ผมเจอเดินตามมาน้ำตาคลอตาแดงถึงเวลาแล้วพี่ถึงเวลาที่พี่สองคนจะไปเก็บเกี่ยวความสุขแล้วก็ความทรงจำดีๆ
เดี๋ยว ต้องการตุ๊กตาหน้ารถไหมสักรอบหนึ่ง
ตุ๊กตาหน้ารถเชิญเลยพี่เชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่ขอบพระคุณนะครับพี่ไปขอตัวลานะพี่นะมีความสุขมากๆนะพี่ขอจับมือหน่อย
ค่ะ
สุดยอดพี่ แอลรู้สึกเหมือนกันกับเฮียป่ะ
ขนลุกเลยครับเนี่ยยังไม่หายเลยครับ
โอ้เมื่อกี้กำลังแบบหงุดหงิดเกี่ยวกับเส้นทางที่เราหลงนะพอมาเจอพี่เขานี่แบบหักมุมเลยอะ
ครับ
สุดยอดว่ะไม่ได้มีคนแบบนี้เหรอคือตอนแรกอะเขาไปจองรถป้ายแดงรถกระบะแต่แฟนแอบไปเปลี่ยนรถเก๋งโดยที่เขาไม่รู้ว่ารับรถรู้เป็นรถเก๋งแต่ก็พูดไม่ได้เพราะว่าเขาต้องใช้กันทั้งคู่2คนพี่ผู้หญิงก็ทำงานในเมืองในมอเกษตรเนี่ยถือว่ารถเก๋งก็ถือว่าเขาเลือกถูกอะถ้ารถกระบะมันก็ผู้หญิงขับก็ไม่คล่องตัวถูกป่ะเขาก็สัญญาว่าถ้าผ่อนรถเก๋งหมดก็จะซื้อรถกระบะให้พอผ่อนรถเก๋งหมดก็มีโปรเจกต์ที่ต้องซื้อบ้านอีกก็ต้องรอผ่อนบ้านอีกจากวันนั้นมาถึงวันนี้10 กว่าปี ฝันเขาเป็นจริงเห็นพยันไหม เขาบอกเตรียมไว้เมื่อตอนเขาจะออกรถป้ายแดงคันนั้นนะไม่ได้วางรถกระบะเขาอะ10 ปีผ่านไปเขาได้มาวางรถกระบะเขาคันนี้โหดูดิ พี่เขาแม่งแบบสุดยอดว่ะ